รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคนนะคะ เราก็มาพบกันเป็นครั้งแรกในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน รหัสวิชา พตหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ในระดับประถมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการทักทายและการตอบรับคำทักทายนะคะ แต่อันดับแรกครูก็มีเพลงมาฝากนักศึกษาทุกคนนะคะ ให้นักศึกษาทุกคนจดจำคำศัพท์หรือประโยคสนทนาที่เราได้ยินในเพลงด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะ
Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you, nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you. Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you. Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you. See you later.
Every day. Every day. I go to school. I go to school. I meet my friends. I meet my friends. And we all say. And we all say. Hello, hello. Hello, hello. How are you? How are you? I'm good, I'm great. I'm good, I'm great. How about you? How about you? Hello, hello.
Hello, hello. How are you? How are you? I'm good, I'm great. I'm good, I'm great. How about you? How about you? Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey! Every day, every day, I go and play. I go and play. I meet new friends. I meet new friends. And we all say. And we all say. Hello, hello. Hello, hello. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Nice to meet you. Do you wanna play? Do you wanna play? Hello, hello. Hello, hello. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Nice to meet you. Do you wanna play? Do you wanna play? Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey!
ค่ะ หลังจากที่นักศึกษาฟังเพลงแล้ว สนุกกันไหมคะ ครูก็มีคำถามนักศึกษานะคะว่า นักศึกษาเคยได้ยิน หรือเคยพูดประโยคที่อยู่ในเพลงกันบ้างไหมคะ ในการทักทายภาษาอังกฤษนั้น เขาจะแบ่งเป็นช่วงเวลาต่างๆ นักศึกษาพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง การทักทายในช่วงเวลาต่างๆ การทักทายและการตอบรับการทักทาย เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในการทักทาย มีช่วงเวลาดังนี้นะคะ คำที่หนึ่งค่ะ ให้นักศึกษาอ่านตามคุณครูทีละคำเลยนะคะ Good morning Good morning เป็นการสวัสดีตอนเช้า ใช้เที่ยงคืนถึงเที่ยงวันนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ Good afternoon Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย ใช้หลังเที่ยงวันถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ Good evening Good evening ใช้ในการสวัสดีตอนเย็น ตอนค่ำ หลัง สิบแปดนาฬิกาถึงเที่ยงคืนนะคะ และต่อไปค่ะ Good night Good night เป็นคำที่ใช้กล่าวลาในตอนกลางคืน ไม่ใช่คำทักทายหรือการตอบรับคำทักทายค่ะ การตอบรับคำทักทาย การสวัสดีตอนเช้า เราใช้คำว่า Good morning อ่านตามคุณครูเลยนะคะ Good morning ผู้กล่าวตอบก็ต้องใช้คำว่า Good morning เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไป สวัสดีตอนบ่าย เราก็ใช้คำว่า Good afternoon อ่านตามคุณครูเลยนะคะ Good afternoon ผู้กล่าวตอบก็ต้องใช้คำว่า Good afternoon เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไป สวัสดีตอนเย็น Good evening อ่านตามคุณครูเลยนะคะ Good evening ผู้กล่าวตอบก็ต้องใช้คำว่า Good evening เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายคำว่า Good night Good night อ่านตามคุณครูเลยนะคะ Good night ผู้กล่าวตอบก็ต้องใช้คำว่า Good night เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคำว่า Good night นะคะ ไม่ใช่คำทักทายนะคะ แต่เป็นคำกล่าวลา ซึ่งเราจะใช้ในวันนั้นที่เราจะไม่ได้พบกันอีกนะคะ เช่น สมมุติว่าก่อนที่เราจะนอน เราสามารถใช้คำว่า good night ได้นะคะ ตัวอย่างประโยคการทักทายนะคะ การทักทายตอนเช้า ระหว่างมิสลอล่ากับมิสเตอร์สมิธคุยกันนะคะ ให้นักศึกษาอ่านตามคุณครูทีละประโยคเลยนะคะ
Good morning, Mister Smith.
สวัสดีคุณสมิธ
Good morning, Miss Laura.
สวัสดีคุณลอร่า สวัสดีตอนบ่าย เป็นประโยคสนทนาระหว่างมิสแอนนากับมิสเตอร์แซมนะคะ อ่านตามคุณครูทีละประโยคนะคะ
Good afternoon, Mister Sam.
สวัสดีคุณแซมนะคะ ต่อไป
Good afternoon, Miss Anna.
สวัสดีคุณแอนนา เรื่องที่สอง การทักทายบุคคลเมื่อพบกันเป็นครั้งแรก ในการทักทายเมื่อพบกันเป็นครั้งแรกกับบุคคลที่เราไม่รู้จัก หรือไม่คุ้นเคย เราจะใช้ประโยคดังนี้ อ่านตามคุณครูทีละประโยคเลยนะคะ How do you do? How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you.
I'm glad to meet you. I'm glad to meet you. Nice to know you. Nice to know you. ประโยคเหล่านี้นะคะ มีความหมายเดียวกันคือ ยินดีที่ได้รู้จัก How do you do มักใช้กับคนที่รู้จักกันเป็นครั้งแรก หรือไม่คุ้นเคยกัน ประโยคนี้มีความหมายเหมือนคำว่า สวัสดี แต่ไม่ต้องการคำตอบ ผู้กล่าวตอบจึงใช้ประโยค How do you do ตอบกลับเช่นเดียวกัน เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ บทสนทนาระหว่างมิสเตอร์แซมกับมิสเตอร์แจ็คคุยกัน
Good morning, Mister Jack. I'm glad to meet you.
สวัสดีคุณแจ็ค ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
Good morning, Mister Sam. I'm glad to meet you too.
สวัสดีคุณแซม ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันครับ บทสนทนาที่สองนะคะ เป็นการคุยกันระหว่างมิสเตอร์สมิธกับมิสเตอร์โจอี้นะคะ
Good afternoon, Mister Joey. Nice to know you.
สวัสดีคุณโจอี้ ยินดีที่ได้รู้จักคุณ มิสเตอร์โจอี้พูดกลับนะคะ
Good afternoon, Mister Smith. Nice to know you too.
สวัสดีคุณสมิธ ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันครับ ประโยคต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างมิสเตอร์ทอมกับมิสเตอร์จิม
Good evening, Mister Jim. Nice to meet you.
สวัสดีคุณจิม ยินดีที่ได้รู้จักคุณ นักศึกษาพูดตามครูทีละประโยคนะคะ
Good evening, Mister Jim. Nice to meet you.
มิสเตอร์จิมก็พูดกลับว่า
Good evening, Mister Tom. Nice to meet you too.
สวัสดีคุณทอม ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ ระหว่างบ๊อบบี้กับอลิสคุยกัน
How do you do? Pleased to meet you.
ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
How do you do? Pleased to meet you too.
ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกัน บทสนทนาต่อไปนะคะ เป็นการคุยกันระหว่างลินดากับเจอรี่นะคะ
Good morning. My name is Linda. How do you do?
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อลินดา ยินดีที่ได้รู้จักคุณ เจอรี่ก็ตอบกลับไปว่า
How do you do? I'm Jerry Smith.
ยินดีที่ได้รู้จักคุณ ผมชื่อสมิธครับ เรื่องที่สาม การทักทายบุคคลที่รู้จักกันมาก่อน การทักทายกับบุคคลที่เรารู้จักคุ้นเคย ปกติเราจะใช้คำพูดไม่เหมือนกันนะคะ โดยทั่วไปจะแบ่งออกการทักทายเป็นสองแบบดังนี้ หนึ่ง การทักทายแบบเป็นทางการ formal greeting ใช้กับบุคคลที่อาวุโสกว่า หรือในวงการธุรกิจราชการ สอง การทักทายแบบไม่เป็นทางการ informal greeting ใช้กับเพื่อนหรือคนที่คุ้นเคยกันเป็นพิเศษ เรามาดูตัวอย่างประโยคสนทนาระหว่าง มิสเตอร์แจ็คกับมิสเตอร์ทีในส่วนราชการแห่งหนึ่งนะคะ
Good morning, Mister T.
สวัสดีคุณที แล้วมิสเตอร์ทีก็พูดว่า
Good morning, Mister Jack. How are you today?
สวัสดีคุณแจ็ค คุณสบายดีไหมครับวันนี้ แล้วมิสเตอร์แจ็คก็พูดว่า
Fine, thank you. And how are you?
ฉันสบายดี แล้วคุณล่ะ มิสเตอร์ทีก็พูดว่า
Fine, thank you.
ฉันสบายดี ขอบคุณนะ เราก็มาดูตัวอย่างประโยคจากบทสนทนานะคะ ระหว่างซูซานกับลอร่าคุยกัน
Good evening, Lola. How are you?
สวัสดีคุณลอร่า คุณเป็นยังไงบ้าง
Good evening, Susan. Not so well. I have a fever.
สวัสดีคุณซูซาน ฉันไม่ค่อยดีเลย ฉันมีไข้ ซูซานก็พูดว่า
Take care of yourself. You are to see the doctor.
คุณดูแลตัวเองด้วยนะ คุณควรที่จะไปพบหมอนะ ลอร่าก็พูดว่า
Yes, I will.
ค่ะ ฉันจะไป หลังคำทักทาย เราอาจจะใช้คำถามเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศ ในขณะนั้นก็ได้นะคะ เช่น It's a lovely day, isn't it? วันนี้อากาศดีนะ ลองพูดตามนะคะ It's a lovely day, isn't it? ประโยคที่สองนะคะ It isn't very nice today, is it? วันนี้อากาศไม่ดีเลย ลองอ่านตามคุณครูนะคะ It isn't very nice today, is it? ประโยคที่สามนะคะ It's nice and warm, isn't it? วันนี้อากาศดีและอบอุ่นนะ ลองอ่านตามคุณครูนะคะ It's nice and warm, isn't it?
ประโยคที่สี่ค่ะ It isn't a lovely day, is it? วันนี้อากาศไม่ดีเลยนะ ลองอ่านตามคุณครูนะคะ It isn't a lovely day, is it? การตอบรับคำทักทายเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ เราสามารถใช้ได้หลายประโยคนะคะ เช่น Yes, it is อ่านตามเลยนะคะ Yes, it's lovely. Yes, it's beautiful. ซึ่งสามประโยคนี้จะมีความหมายเช่นเดียวกันนะคะว่าวันนี้อากาศดี หรือเราจะตอบว่า No, it isn't. No, it's terrible. ซึ่งสองคำนี้จะมีความหมายเช่นเดียวกันค่ะว่าอากาศไม่ดีเลย ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างบทสนทนากันนะคะ ระหว่างมิสเตอร์พอลกับมิสมาลีนะคะ
Good morning, Miss Marley.
สวัสดีคุณมาลี แล้วคุณมาลีก็พูดว่า
Good morning, Mister Paul. It's a lovely day today, isn't it?
สวัสดีค่ะคุณพอล วันนี้อากาศดีใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูมิสเตอร์พอลตอบกลับนะคะว่า
Yes, it is.
ใช่ครับ ตัวอย่างบทสนทนาต่อไปนะคะ ระหว่างมิสเตอร์แจ็คกับมิสเตอร์เคนนะคะ
Good afternoon, Mister Ken.
สวัสดีคุณเคน แล้วมิสเตอร์เคนก็พูดว่า
Good afternoon, Mister Jack. It isn't very nice today, is it?
สวัสดีคุณแจ็ค วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยนะ แล้วมิสเตอร์แจ็คก็พูดว่า
No, it's terrible.
วันนี้อากาศไม่ดีเลย ข้อสังเกตการใช้คำตอบรับเรื่องดินฟ้าอากาศ มีข้อสังเกตอยู่สองข้อดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง การถามประโยค ที่ผู้ถามคาดว่าคำตอบของผู้ตอบจะเห็นด้วย มักจะใช้คำถามที่เป็นปฏิเสธ เช่น It's lovely day, isn't it? วันนี้อากาศไม่ดีเลย อ่านตามนะคะ It's lovely day, isn't it? ตอบนะคะ Yes, it is. ใช่ อากาศไม่ดี อ่านตามนะคะ Yes, it is.
และถ้าผู้ถามคาดว่าคำตอบจะไม่เห็นด้วย ประโยคคำถามจะเป็น It isn't nice and sunny today, is it? วันนี้อากาศไม่ดีและแดดนะคะ ลองอ่านตามนะคะ It isn't nice and sunny today, is it? คำตอบก็จะเป็น No, it isn't. ไม่ มันไม่ใช่นะคะ ลองอ่านตามนะคะ No, it isn't. สอง ประโยค present simple ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน หรือเหตุการณ์ที่เป็นจริงนะคะ เช่น It's a lovely day today, isn't it? วันนี้อากาศดีนะ อ่านตามนะคะ It's a lovely day today, isn't it? ประโยคต่อไปค่ะ It isn't very nice today, is it? วันนี้อากาศไม่ดีเลย อ่านตามนะคะ It isn't very nice today, is it? เรามาดูการทักทายแบบไม่เป็นทางการ informal greeting จะใช้กับเพื่อนสนิท หรือคนที่เราคุ้นเคย ซึ่งจะใช้คำว่า hi หรือ hello นำหน้าชื่อเพื่อน หรือไม่ต้องมีชื่อเพื่อนก็ได้นะคะ แล้วตามด้วยประโยคต่อไปนี้ Hi Sam. Hello Joe. เป็นการกล่าวทักทายสวัสดีนะคะ อ่านตามนะคะ Hi Sam. Hello Joe. ต่อไปค่ะ Hi Sam. How are things? เป็นยังไงบ้าง อ่านตามนะคะ Hi Sam. How are things? ต่อไปค่ะ Hello Joe. How are you doing? คุณเป็นยังไงบ้าง อ่านตามนะคะ Hello Joe. How are you doing? ต่อไปค่ะ Hello Liz. How's life? คุณเป็นไงบ้าง อ่านตามนะคะ Hello Liz. How's life? ต่อไปนะคะ Hi. How's everything? คุณเป็นยังไงบ้างเช่นกันนะคะ อ่านตามนะคะ Hi. How's everything? การตอบรับคำทักทาย คำทั่วๆไปนะคะ ก็จะเป็น so so ก็เรื่อยๆ งั้นๆ นะคะ อ่านตามค่ะ so so คำต่อไปค่ะ Alright, thank you. สบายดี ขอบคุณ อ่านตามนะคะ Alright, thank you. คำต่อไปค่ะ Very well, thank you. สบายดีจริงๆ ขอบคุณ อ่านตามนะคะ Very well, thank you. คำต่อไปค่ะ Not bad. ไม่เดือดร้อน ไม่เลวนะคะ อ่านตามนะคะ Not bad. คำต่อไปค่ะ Not much. คำต่อไปค่ะ Not much. ไม่มีอะไรพิเศษ อ่านตามนะคะ Not much. ไม่มีอะไรพิเศษ คำต่อไปนะคะ Nothing special. ไม่มีอะไรพิเศษ อ่านตามนะคะ Nothing special. ต่อไปเราก็มาดูตัวอย่างบทสนทนากันนะคะ ระหว่างแซมกับลิส
Hello, Liz. How's life?
สวัสดีริส คุณเป็นยังไงบ้าง ลิสก็พูดว่า
Alright, thank you. What's new?
อ๋อก็ดี ขอบคุณนะ แซมก็พูดว่า
Nothing special.
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะ บทสนทนาต่อไปนะคะ เป็นการคุยกันระหว่างเดวิดกับเจมส์นะคะ เจมส์พูดว่า
Hi, how are things?
สวัสดี คุณเป็นยังไงบ้าง เดวิดก็พูดว่า
Very well. How about you?
ก็ดีมากเลย แล้วคุณล่ะ แล้วเจมส์ก็พูดว่า
Not so bad.
ไม่ค่อยดีเลยนะคะ หลังคำทักทายจะเป็นคำถามเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เช่น How are you? อ่านตามนะคะ How are you? ประโยคที่สองค่ะ How are you today? How are you this morning? How are you this afternoon? ทั้งสี่ประโยคนี้นะคะ เป็นการถามว่าแล้วคุณสบายดีไหม คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ทีนี้การตอบรับ ถ้าเราสบายดี เราจะตอบว่า I'm fine, thank you, and how are you? สบายดี แล้วคุณล่ะ นะคะ อ่านตามนะคะ I'm fine, thank you, and how are you?
หรือเราจะตอบว่า Fine, thank you, and you? สบายดีแล้วคุณล่ะ อ่านตามนะคะ Fine, thank you, and you? หรืออีกประโยคนึงนะคะ Very well, thank you. สบายดีขอบคุณนะคะ อ่านตามค่ะ Very well, thank you. แต่ถ้าไม่สบายเราจะตอบว่า I'm not so well today. วันนี้ฉันไม่ค่อยสบายเลยนะคะ อ่านตามนะคะ I'm not so well today. ประโยคต่อไปค่ะ Not so well, I have a fever. วันนี้ฉันไม่สบาย ฉันเป็นไข้นะคะ อ่านตามนะคะ Not so well, I have a fever. หรือประโยคต่อไปนะคะ Not very well, I have a flu. วันนี้ฉันไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ อ่านตามนะคะ Not very well, I have a flu. คู่สนทนาก็ควรจะตอบกลับว่า I'm sorry to hear that. เสียใจด้วยนะ อ่านตามนะคะ I'm sorry to hear that. ประโยคต่อไปนะคะ Take care of yourself. ดูแลสุขภาพคุณด้วยนะ อ่านตามนะคะ Take care of yourself. หรือเราจะพูดว่า That's too bad. แย่จังเลยนะคะ อ่านตามนะคะ That's too bad. ค่ะ เป็นไงบ้างคะนักศึกษา ครูหวังว่านักศึกษาคงได้ความรู้จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ และอย่าลืมไปฝึกใช้คำสนทนา ประโยคสนทนาต่างๆ ตามที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะคะ Exercise ที่ หนึ่งถึงห้า และเตรียมตัวในการเรียนรู้ครั้งต่อไปด้วยนะคะ วันนี้คงพอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย